สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาดูผลออกวันที่ 28 เดือน 10 นะครับพ.ศ. 2567 นะครับ แนวทางลาวพัฒนา นะครับชุดวินผมก็ให้ไปที่ 145678 นะครับ 145678 ชุดวินมาเกือบหมดทุกตัวเนาะนะครับไม่มี 8 ตัวเดียวเนาะตัด 8 ออกมาครบหมดเลยนะครับมี 4เนาะมี 4 มี 6 มี 5 มี 1 มี 7ครับมาครบหมดเลยนะครับ แต่มันไปเบิ้ล77เนาะเบิ้ล77ส่วนเลขเด่นนะครับถ้าว่าใครจับวินก็เข้านะครับเข้าที่ 4651 นะครับ ส่วน 177 17 เข้านะครับแต่มันเบิ้ล77 เนาะ เรามาดูเลขเด่นผมให้ 4 กับ 5 นะครับให้ 4 กับ 5 ก็ไปทั้งสองมาทั้งสองตัวนะครับ ผลออกของลาวพัฒนาออก 4 6 5 1 7 7 นะครับ3ตัวก็ออก 177 นะครับส่วน ที่เล่นกันทั่วไปนะครับก็ออก 5115 นะครับ เลขล่างหลักพันหลักร้อยนะครับที่เล่นกันทั่วไปนะครับคือหลักพันกับหลักร้อยนะครับ ก็ออกที่ 51 ส่วนเลขล่าง ที่เล่นกัน ริมฝั่งโขงเนาะนะครับแถวติดริมโขง แล้วก็สปป.ลาวประเทศลาวนะครับก็เล่นกันที่เลขล่างที่หลักแสนกับหลักหมื่นนะครับคือ 4 กับ 6 นะครับ จุดวินก็ถือว่าเข้านะครับจุดวินเข้าที่ 51 นะครับถ้าใครจับนะครับ 51 แต่มันได้แค่ 17 เนาะ3ตัว นะครับ ส่วนเลข 4 ตัวที่เข้านะครับไปเข้าเลขล่างเนาะหลักหมื่นหลักแสนหลักหมื่นนะครับเข้าที่ 4664 นะครับเข้าตัวนี้นะครับ ส่วนเลข 5 ใครนำไปวิ่งไปลูดก็เข้าเหมือนกันนะครับเข้าที่เลขล่าง ที่เล่นกันทั่วไปก็คือหลักพันหลักร้อยนะครับ วิ่งลูดนะครับ 5 เข้านะครับ เพราะผมไม่ได้เจาะ 5 นะครับผมเจาะที่เลข 4 ผมไปติด 4 6 อยู่หลักแสนกับหลักหมื่นนะครับ ก็เป็นเลขล่างฝั่งสปป.ลาวแล้วก็ริมฝั่งโขงที่เล่นกันนะครับ ส่วนที่เล่นกันทั่วไป 51 ก็จับในวินนะครับแต่ วิ่งลูดเข้าที่ 5 นะครับ ครับแนวทางก็ถือว่าเข้าวิ่งโลดนะครับตัวที่ไม่ได้เน้นนะครับส่วนชุดวินก็เข้า5115นะครับแล้วก็4664นะครับ17เนาะ น่าเสียดาย มันมาเบิ้ลนะครับ ก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับวันที่30นะครับวันที่30เดือน10 2567นะครับ เป็น ลาวพัฒนา ครับก็มาดูเนาะวันนี้ก็จะจับวิน เรามาดูชุดวินนะครับ ชุดวินผมจับที่71 8 9 8 9 5นะครับ ชุดวินได้ชุดนี้นะครับ ส่วนเลขเด่น ผมให้ที่7กับ1นะครับ แต่วันนี้จะมีชุดหนึ่งที่ผมจับนะครับมันจะติด ในชุดวินแต่อีกชุดหนึ่งนะครับผมจับจะไม่ติดในชุดวินนะครับก็มาดูกันเนาะ ตัวที่ผมเน้นให้ ที่เลข1นะครับ ฉะนั้นผมจะจับ7ก่อน ผมจะจับ7ในชุดวินนะครับ ก็จะเป็น78 79แล้วก็89นี่คือชุดที่ผมจับในชุดวินนะครับส่วนอีกชุดหนึ่งนะครับมันเป็นชุดบนล่างนะครับแต่ว่ามันติด ในชุด เลข1นะครับฉะนั้นผมจะจับที่เลข1นะครับ จะเป็น13ซึ่งไม่มีในชุดวินนะครับ13 14แล้วก็15นะครับ วันนี้ชุดเลข7นะครับผมให้ติด ให้เน้นไปที่ล่างนะครับชุดเลข7นะครับ ส่วนเลข1นะครับผมเน้นไปที่บน นะครับ2ชุดแต่ว่าตัวที่ผมจะเน้นวิ่งรูดผมเน้นในที่เลข1นะครับ ไม่งงเนาะนะครับชุดที่ติดในชุดวินนะครับผมก็จับให้ที่เลข7นะครับก็จะเป็น78นะครับ79 89นะครับจับในชุดวินแค่นี้นะครับ ส่วนเลข1ผมก็จับ นอกเหนือจากในชุดวินนะครับ มันก็ได้ทั้งหมด6ชุด นะครับ6ชุด ตัวที่ผมเน้นก็จะเป็น13 14 15นะครับ13 14 15นะครับ ตัวที่ชอบมากที่สุดคือ13นะครับ ก็มาดูกันนะครับ มาดู3ตัว เรามาดู3ตัวนะครับ3ตัวผมจับให้ที่2 1 3 8 1 3กับ2 1 3กับ8 1 3 ครับให้2ชุดนะครับ3ตัวนะครับ ชอบมากที่สุดคือชุดนี้นะครับ813นะครับ วงกลมให้เลยเนาะตัวที่เน้น ในที่13ตัวเดียว ส่วนข้างบน ผมเน้นในที่78 89ครับ3ชุด ส่วนเลขกันเบิ้ลก็ให้ที่ ก็ลองจับดูเนาะถ้าใครจะเล่นนะครับ11 88แล้วก็99เลขเบิ้ล นะครับ กับก็ใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับเน้นหลักๆอยู่มีอยู่ทั้งหมดนะครับ ก็3ชุดนะครับ ชุดที่ผมเน้นที่1นะครับก็มี13 14แล้วก็15นะครับผมเน้นมากที่สุดก็คือ13นะครับส่วนเลข7นะครับผมเน้นให้ที่78นะครับส่วน89นะครับ ตัวประกบด้วยกันนะครับ89หรือใครจะจับเอาในชุดวินก็ได้นะครับมันก็มีอยู่ในชุดติดอยู่ในชุดวินทั้งหมดนะครับข้างบนนะครับส่วนข้างล่างก็มีแค่15เนาะ ผมก็เพิ่มมาแค่13กับ14ก็มาดูกันนะครับ3ชุดเน้นๆที่วงกลมให้นะครับที่วงกลมให้นะครับ ส่วน3ตัวก็813กับ213นะครับถ้าใครจะเล่นเบิ้ลก็118899นะครับ กับใต้นี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่30 เดือน 10 พ.ศ. 2567 นะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ